สวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่เป็น FC ของน้องเปาเปาแล้วก็ ติดตามอาการของน้องเปาเปานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามา ตรวจเช็คอาการของน้องเปาเปาต่อครับ จาก คลิป เมื่อตะกี้นะครับ พอดีว่าตะกี้มีสายเข้าเยอะมากเลยครับ ก็เลย ขอตัดสัญญาณแล้วก็มา ไลฟ์สดให้ทาง ท่านผู้ชมได้สอบถามเกี่ยวกับอาการของน้องเปาเปาใหม่นะครับ นะฮะ ตอนนี้น้องเปาเปาอายุ น้องเปาเปาเกิดวันที่ 20 ตุลา 2560 ครับ นะฮะ 10 ตุลา 2560 ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ตอนนี้น้องเปาเปาอายุ 4 ปีกับอีก 3 เดือนครับ นะฮะเข้าเดือนที่ 3 ครับ สวัสดีครับนี่ครับ อาการเบื้องต้นของน้องเปาเปานะครับ ผมก่อนที่จะได้ เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ มีอาการน้ำตาไหลครับนี่ฮะ มีอาการน้ำตาไหลแล้วก็ได้ รักษา ในส่วน ลูกตานะครับผมในแบบแผนของปัจจุบันนะครับ นี่ฮะ รักษาแบบชาวบ้านนะครับ ผมเอาง่ายๆ ก็คือรักษาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็คือ คนเฒ่าคนแก่ที่เลี้ยงช้างก็บอกต่อๆกันมานะครับ นี่ฮะ พอ ทำตามดูก็ 3-4 วันไม่ดีขึ้นนี่ฮะ เลยได้พาน้องเปาเปามารักษา ลูกตานะครับที่ มหาลัยกำแพงแสนครับจังหวัดนครปฐมนี่ฮะ สำหรับใครที่ อยู่ละแวกใกล้ๆตรงนี้ก็มาเยี่ยมน้องได้ครับ น้องเปาเปาอยู่ที่มหาลัย นะครับ น้องเปาเปาได้มารักษาตัวอยู่ที่มหาลัยประมาณ 3 อาทิตย์กว่าแล้วครับ อยู่ได้ 3 อาทิตย์กว่าแล้ว ขอบคุณมากๆครับนี่ฮะ ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เป็นห่วงน้องเปาเปาครับ ฮะ ขอโทษด้วยนะครับผมนี่ฮะ ที่ไม่ได้ทำคลิปมาฝากทางท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะ ตอนนี้น้องเปาเปาก็ได้อยู่ใน การดูแลของคุณหมอนะครับนี่ฮะ คุณหมอก็ดูแลติดตามอาการน้องเป็นอย่างดีเลยครับ นี่ ตัวสูงขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับนี่ฮะ ใช่ครับน้องเปาเปาตัวสูงขึ้นเยอะเลยครับ นี่ฮะ น้องเปาเปาเป็นอะไรใช่ไหมครับ น้องเปาเปามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาครับ นี่ฮะ ก็เลยได้พามาหาคุณหมอที่มหาลัยครับนี่ฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาฝากทางท่านผู้ชมก็ น่าจะประมาณ 3 เดือนได้แล้วครับ ฮะ พอมาทราบข่าวอีกทีก็ได้รู้ว่าน้องเปาเปามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา นี่ฮะ นี่ฮะตอนนี้ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเรียบร้อยแล้วครับนี่ เป็นยังไงบ้างครับผมอ้วนกว่าเดิมเยอะไหมครับนี่ฮะ แต่ในสายตาผมนี่อ้วนตุ้ยนุ้ยเยอะขึ้นเยอะเลยครับนี่อ้วนตุ้ยนุ้ยขึ้นเยอะเลย ถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาสุขภาพน้องก็น่าจะ 100% ครับนี่ฮะ พอดีคุณหมอ บอกว่า ตาของน้องเปาเปา มีแนวโน้มไปในทางที่ดีครับ นี่ฮะมีแนวโน้ม ไปในทางที่ดีก็ดีขึ้นครับผมก็ดีขึ้นนะฮะ ส่วนน้องเปาเปาจะได้กลับวันไหนใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับผมก็ต้องรอให้ ดวงตาน้องหายขาดก่อนครับผมถึงจะได้กลับนะฮะ แต่ก็น่าจะใช้เวลาสักพักแหละครับผมน่าจะ เป็นเดือนนั่นแหละครับนี่ฮะแต่ไม่รู้ว่ากี่เดือนครับ แต่เดือนนี้มีแน่ครับผม ใช่ครับขอโทษด้วยครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป ให้ทางท่านผู้ชมได้ดูครับนี่ฮะ อย่างเมื่อก่อนนี่ก็น้องเปาเปาอยู่ที่บ้านครับ นี่ฮะ น้องเปาเปาอยู่ที่บ้านผมเองก็อยู่ที่บ้านครับก็เลยได้ถ่ายคลิปมาฝากทางท่านผู้ชมครับนี่ฮะ แต่ก่อนหน้านี้น้องเปาเปาอยู่วัดสมานครับคุณพ่อดูแลอยู่ ผมเองก็อยู่ที่บ้านครับเลยไม่ได้ อัดเป็นคลิปวิดีโอมาฝากทางท่านผู้ชมครับนี่ฮะ นี่ฮะตอนนี้ก็อยู่ใน การดูแลของคุณหมอเรียบร้อยแล้วครับ ตาน้องเปาเปาเป็นข้างเดียวครับน้องตาน้องเป็นอยู่ข้างเดียวฝั่งซ้ายครับ ส่วนฝั่งขวาไม่เป็นไรครับนี่ฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยววันนี้ได้มาหาน้องเปาเปานะครับผมก็เลยได้ ไลฟ์สดนะฮะถือโอกาส ตอบคำถามทาง FC เลยกันแล้วกันครับนี่ฮะ ใช่ครับน้องเปาเปาอ้วนมากเลยครับ ใช่ครับเดี๋ยวรักษาน้องให้หายก่อนค่อยกลับ คุณหมอว่ายังไงบ้าง คุณหมอว่าน้องเปาเปา ดีขึ้นครับ อันดับแรกก็คือน้องเปาเปาน้ำตาไหลครับนี่ฮะพอหลังๆมาก็ เหมือนกับว่าจะมีหนองอยู่ใน ลูกตานะครับนี่ฮะก็เลยได้พามาหาคุณหมอ ใช่ครับอ้วนขึ้นเยอะเลย ล่าสุดเห็นนอนเล่นอยู่วัดสมาน ใช่ครับล่าสุดน้องนอนเล่นอยู่วัดสมานนะฮะ แต่ตอนนี้มานอนเล่นอยู่นครปฐมแล้วครับ เห็นอยู่บ้านน้องรถถังรถไถ แล้วก็ย้ายมาที่วัดสมานใช่ครับ ตอนนี้น้องรถถังกับน้องรถไถอ้วนขึ้นโตขึ้นเยอะมากเลยครับนี่ฮะ น้องรถถังกับน้องรถไถโตขึ้นเยอะมากเลย นี่ครับ เดี๋ยวอีก 2-3 วันครับเดี๋ยวจะ บันทึกคลิปวิดีโอน้องรถถังน้องรถไถมาฝากทางท่านผู้ชมครับนี่ฮะ น้องรถถังน้องรถไถรู้สึกว่าจะห่างกล้องไปก็น่าจะสักพักใหญ่ๆครับ คอยหาดูทุกวันไม่เจอคลิปใหม่ๆเลย ต้องขอโทษทีครับผมพอดีว่า ผมกับน้องเปาเปาอยู่กันคนละที่ครับแต่ว่า ก็มีคุณพ่อที่ ดูแลอยู่ครับนี่ฮะ ตอนนี้น้องเปาเปาอ้วนมากเลยครับนี่ครับ เรื่องกินเรื่องอยู่นี่เต็มที่ครับนี่ครับ ก็เลยทำให้น้องเปาเปาอ้วนตุ้ยนุ้ยขนาดนี้ครับนี่ฮะ อยากเห็นน้องรถถังกับน้องรถไถ น้องรถถังโตมากเลยครับผมน้ำหนักน้องรถถังก็ น่าจะมี40กิโลอัพครับนี่ฮะ40กิโลน่าจะผ่านแน่นอนครับน้องรถถังกับน้องรถไถเนี่ยฮะ เมื่อก่อนที่ ถ่ายลงเป็นคลิปล่าสุดก็น่าจะอยู่ประมาณ 10 กิโลครับนี่ฮะ คลิปน้องรถถังแล้วก็น้องรถไถครับแต่ตอนนี้ มี40กิโลอัพแล้วครับ น้องรถถังกับน้องรถไถ นี่ครับ ใช่ครับผมเองอยู่สังขะครับนี่ฮะ วันนี้คุณหมอใหญ่ลงมา ดูอาการของน้องเปาเปาครับนี่ฮะ ก็เลยถือโอกาสมา เยี่ยม น้องเปาเปาแล้วก็ได้ มาบันทึกเป็นคลิปวิดีโอมาฝากทางท่านผู้ชมครับ อัปเดตอาการให้ทางท่านผู้ชมได้รับทราบ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่า ปัญหาเกี่ยวกับดวงตาดีขึ้นนะครับผมนี่ฮะ ใครที่ ได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดก็ไปเยี่ยมหาน้องได้ครับนี่ฮะ หรือตอนนี้ใคร ที่อยู่ใกล้ๆแถวมหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนก็มาเยี่ยมน้องได้ครับ นี่ครับ ก็ต้องรอให้อาการของลูกตาน้องดีขึ้นครับถึงจะได้กลับ นะฮะ แต่ตอนนี้แนวโน้มไปในทางที่ดีครับนี่ฮะคุณหมอแจ้งมาว่าดีขึ้น น้องเปาเปาเกิด 20 ตุลา 2560 ครับ ตอนนี้ก็อายุ 4 ขวบกับอีก 3 เดือนครับ ขอบคุณ สำหรับ คุณพี่นางฟ้านะคะนี่ครับ เห็นบอกว่าถ้าเกิดได้มาหาน้องเปาเปาจะเอาข้าวโพดมาฝาก อีกรอบนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าแทนน้องเปาเปาด้วยแล้วกันครับ สวัสดีครับ รอข่าวน้องเปาเปาตลอดเห็นว่าน้องเปาเปาออกข่าวกลางเดือนที่แล้ว น้องไม่สบายใช่ครับนี่ฮะ ก็จะมีเพจของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็เพจของทางวัดนะฮะ จะอัปเดตอาการของน้องเปาเปาแล้วก็ อัปเดตนะฮะ การอยู่การกินของ เพื่อนช้างที่อยู่ใน การดูแลของทางวัดนะครับผม นี่ฮะ นี่ ฝากบอกคุณพ่อด้วยคิดถึงป้าพรจ้ะ ขอบคุณมากๆครับผมนี่ฮะ ถ้าน้องเปาเปาพูดได้หรือว่าสื่อสารได้น้องเปาเปาก็จะบอกว่าคิดถึงเช่นกันครับ นะฮะ แต่ วันนี้คุณพ่อก็พูดแทนน้องไปก่อนละกันครับ น้องเปาเปาคิดถึงมากๆเช่นกันครับ นะฮะ แต่อยู่ที่นี่น้องเปาเปาก็ไม่เหงาครับน้องเปาเปามี
แบบยายไหมครับ แบบยายไหม
น้องเปาเปามีอะไรนะฮะน้องเปาเปามีน้องอะไรนะน้องโกโก้ครับน้องโกโก้เป็นเพื่อนครับนี่ฮะ
น้องโกโก้แหละเป็นเพื่อน
มีน้องโกโก้เป็นเพื่อนครับนอนเฝ้ากันอยู่นี่แหละครับ
ปีเดียวกันนะไม่ใช่น้องหรอกรุ่นเดียวกัน
นี่ฮะ
น้องโกโก้เกิดเดือนไหน
รุ่นปีเดียวกันนี่ฮะ แต่ถ้าจะนับอายุ น้องหมาก็ จะคูณ7ครับผม แต่ถ้าอายุของน้องเปาเปาก็ น่าจะนับอายุปีตามคนได้เลยครับนี่ฮะ ให้น้องโกโก้เป็นพี่แล้วกันครับนี่ฮะ น้องโกโก้นู่นครับ ขอบคุณมากครับ นี่ฮะ น้องเปาเปาฉีดยาไม่ร้องสักแอะเลยครับผม วันนี้คุณหมอลงมาดูอาการก็ นิ่งมากเลยครับ ใช่ครับนี่ครับ น้องโกโก้เป็นเพื่อนนี่ฮะ เป็นเพื่อนกับช้างทุกๆเชือกที่เข้ามาอยู่ที่นี่ครับน้องโกโก้นี่ฮะ ไม่กลัวครับไม่กลัวช้างครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ จะมีช้างเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ ใช่ใช่ครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะไป เรียกน้องโกโก้มาที่นี่ครับโกโก้มานี่เร็ว FC คิดถึงเร็วโกโก้โกโก้ โกโก้นี่ครับ
มีตอนเย็นก็จะไปเอาข้าวให้เขา
นี่ฮะ นู่นโกโก้อยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยว น้องโกโก้มาเดี๋ยวจะ
ช่วยข้างนอกด้วย
ถ่ายติดกล้องไปด้วยครับ
ให้กินแบบหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
น้องโกโก้ใครเอาอะไรให้กินก็สนิทกับคนนั้นเลยครับผมนี่ฮะเลี้ยงง่าย
ให้กินอ้อยแบบอย่างน้อย
โกโก้ฮะโกโก้โกโก้มานี่เร็ว
ไม่ค่อยอยากให้มันกินเยอะ
โกโก้โกโก้โกโก้
มันร้อน
โกโก้
เออแล้วมันย่อยยาก
เรียกไม่มาเลยครับเนี่ยฮะ
โก้มา โก้ครับ
โก้เร็วเร็วเร็วมาเข้ากล้องหน่อยเร็ว
โก้มา
ก็มานี่แล้ว
โก้มา
เนี่ยกับข้าวนี่แล้ว
ใช่ไหมครับนี่ฮะ นี่น้องโกโก้มาแล้วครับโกโก้มาแล้วนี่นี่นี่ครับโกโก้นี่ครับ นี่ฮะ
โน่นโน่นโน่น
นี่ครับโกโก้นี่ครับ โกโก้นี่ฮะโกโก้
โก้นี่แล้วมาโก้
นี่ครับน้องโกโก้ก็
โก้นี่ นี่โก้โก้โก้นี่
ไม่กลัวช้างครับเพราะว่าอยู่กับช้างประจำครับนี่ครับ
โก้มานี่แล้วเห็นไหม
น้องโกโก้อยู่กับช้างประจำนี่ฮะ
โก้เห็นไหม เนี่ยน้องเปา
โก้อยู่กับช้างประจำ
ก็ ตึงตึงตะลิงตึงตึง
แต่น้องก็ระวังตัวเก่งอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่า
ตึงตึงตะลิงตึงตึง ตึงตึงตะลิงตึงตึง
ช้างที่เข้ามาแต่ละเชือกก็อารมณ์ไม่เหมือนกันครับ
ตึงตะลิงตึงตึง
นี่ฮะ อันนี้น้องโกโก้ครับนี่ฮะ
ก็ ก็นั่งลงก็นั่งลงนั่งลงนั่งลงถ่ายรูปกับน้องเปา
สำหรับช้างที่ป่วยหรือมีอาการไม่สบายนะครับผมนี่ฮะ
โกโก้
ส่วนมากก็จะมาอยู่ที่นี่ครับแล้วก็จะมี น้องโกโก้ครับช่วย เป็นยามแล้วก็ช่วยเฝ้าครับนี่ครับ สวัสดีน้องจูนครับ ผมเองไม่ได้ไปอยู่กับน้องนะครับผมแต่ว่า มีคุณพ่อครับผมแล้วก็ มีเพื่อนช้างด้วยกันประมาณ13เชือกครับอยู่วัดสมานครับนี่ฮะน้องเปาเปาอยู่วัดสมานไม่เหงาครับมีทั้ง เพื่อนช้างตัวเล็กครับแล้วก็มี ช้างตัวโตอีก12 11เชือกครับ ตอนนี้น้องเปาเปามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาครับนี่ครับแต่เรื่องสุขภาพตอนนี้ดีมากเลยครับถ้า ไม่ นับ นี่ฮะ ใช่ครับอ้วนน่ากอดมากเลยครับนี่ฮะมาดูหลังน้องเปาเปาครับนี่ฮะ กลมดิ่งเลยครับผมหลังน้องนี่ฮะหลังน้องกลมดิ่งเลยนี่ฮะหลังน้องกลมดิ่งเลย นี่ครับ คอนี่แทบจะไม่มีแล้วครับผม น้องเปาเปาไม่มีคอแล้ว นี่ครับไม่มีคอ นี่ครับ นี่ฮะน้องตอนนี้ก็ตาก็ออกจะแดงๆนิดหนึ่งครับผมน้องออกจะแดงๆนิดนึง ปัญหา ก็จะเป็นอยู่ฝั่งซ้ายครับ ใช่ครับ FC เข้ามาหาเมื่อตอนกลางวันก็มีครับ ครับสำหรับใครที่ นะฮะ เป็น FC ของ โกโก้อยู่ก็นู่นครับเดินไปนู่นแล้วครับ โกโก้มานี่เร็วมาเข้ากล้องเลยแล้วโกโก้เร็ว เร็ว โกโก้ ข้อกูไม่ได้ฮะหนู ข้อไปปื้นะ นู่นครับน้องโกโก้ห่วงกินอยู่ครับผมนู่นอยู่นู่นน้องโกโก้ นี่น้องโกโก้มาแล้ว นู่นดูครับ กัดเอากับมือเลยครับน้องโกโก้ นี่ครับ
โอ้มันนี่ก็
นี่ครับน้องโกโก้กับน้องเปาเปานี่ฮะ โอ้ น้องโกโก้ก็ ระวังตัวเองไว้เหมือนกันครับผมเพราะว่า ช้างแต่ละเชือกที่เข้ามารักษาตัวที่นี่ก็ อารมณ์แต่ละเชือกก็ไม่เหมือนกันครับนี่ฮะ
ก่อนนะว่องมันนี่
แต่น้องเปาเปานี่เกิดมาโตมาพร้อมๆกับน้องรถถังน้องรถไถครับก็เลยไม่ค่อยกลัว หมาเท่าไหร่ครับนี่ฮะ นี่ครับน้องโกโก้ครับนี่ฮะ ก็ก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีทาง FC ที่ ได้พาช้างมารักษาตัวนะครับผมนี่ฮะ ก็น่าจะถ่ายน้องโกโก้ติดไปในกล้องด้วยนะครับนี่ฮะ ก็เลยได้มีทาง FC ถามหาครับนี่ครับ นี่ ครับผม ขอบคุณมากๆครับผมนี่ฮะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับผมที่เป็นห่วงแล้วก็สอบถามอาการของน้องเปาเปาเข้ามาครับนี่ฮะ ตอนนี้คุณหมอได้แจ้งว่าน้องเปาเปา ดีขึ้นครับผมน้องเปาเปามีอาการดีขึ้นนี่ครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ น้องเปาเปามาอยู่นี่ได้ประมาณ3อาทิตย์แล้วครับผม3อาทิตย์กว่าๆแล้ว ครับ3อาทิตย์กว่าๆแล้ว นี่ครับ3อาทิตย์กว่าๆ เดี๋ยวถ้า ผมเองมีโอกาสได้มาแล้วก็ ถ้ายังไม่กลับนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ มาไลฟ์สดให้ทางท่านผู้ชมได้ติดตามอาการแล้วก็ได้สอบถามนะครับผมครับ นี่ฮะ คุณพ่อเองก็หวังว่าน้องจะ กลับมามองเห็น เป็นปกตินะครับผมนี่ฮะ ยังไงก็ฝากส่งกำลังใจมาให้น้องเปาเปาด้วยครับนี่ครับ เดี๋ยวถ้าอาการของน้องดีขึ้นหรือว่าคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะมา ไลฟ์สดหรือว่าแจ้งข่าวให้ทางท่านผู้ชมได้ทราบนะครับผมนี่ฮะ นี่ น้องโกโก้ น้องโกโก้ระแวงครับผมน้องโกโก้ระแวงนี่ฮะ ส่วนน้องเปาเปาไม่เป็นไรฮะเพราะว่าน้องเปาเปานี่เกิดมาพร้อมกับน้องรถถังแล้วก็น้องรถไถ ใช่ครับน้องรถถังกับน้องรถไถอยู่บ้านครับนี่ครับ ตอนนี้ตัวโตมากครับน่าจะมีประมาณ40กิโลอัพผ่านแน่นอนครับนี่ฮะ40กิโลขึ้นแน่นอนครับ น้องเปาเปาถ้าตอนนี้นะครับถ้าตอนนี้ใครจะมาหาน้องเปาเปาก็มาหาได้ที่ มหาลัยกำแพงแสนครับนี่ฮะอยู่ข้างในเลยครับ อยู่ ตึกโรงช้างนะครับนี่ฮะมา เยี่ยมน้องมาให้กำลังใจน้องได้ครับ นี่ครับ อยู่โรงช้างตอนนี้มีอยู่เชือกเดียวครับนี่ครับมีอยู่เชือกเดียว กำหนดกลับของน้องเปาเปาตอนนี้ก็ยังไม่มีครับเดี๋ยวรอให้ ปัญหาเกี่ยวกับดวงตาหายขาดก่อนครับ ปัญหาเกี่ยวกับดวงตาหายขาดก่อน ใช่ครับอยู่คลินิกสุขภาพช้างครับนี่ครับอยู่คลินิกสุขภาพช้าง ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผมนี่ฮะที่ เป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้น้องครับ น้องผ่าตัดหรือยังคะ ตามกำหนดการนะครับผมคุณหมอบอกว่าจะลงมาผ่าตัดน้องวันนี้นะครับนี่ครับ พอฉีดยาสลบแล้วก็ ดู ลูกตาน้องใกล้ๆนะครับผมนี่ฮะ คุณหมอบอกว่าแผลเริ่มดีขึ้น แล้วก็หนองนี่ก็ในดวงตานะครับ คุณหมอก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ผ่าตัดดีกว่านี่ครับ เพราะว่า ตอนนี้น้องก็รับยาแล้วครับผมนี่ฮะ มันจะตอบสนองดีครับผมยาที่ ให้น้องไปนะครับ ครับ ที่แรกก็ว่าจะผ่าตัดวันนี้นะครับผมนี่ฮะ พอคุณหมอลงมาดูไม่ได้ผ่าตัดครับนี่ฮะ ก็เลยได้มาแจ้งข่าวกับทาง FC ได้รับทราบนะครับนี่ฮะ ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เป็นห่วงแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ครับ หมอบอกว่าไปโดนอะไรมาใช่ไหมครับ ตอนนี้เราไม่ทราบครับผมว่าไปโดนอะไรมานะครับ นี่ครับแต่ว่าโดนแน่ครับแต่ไม่รู้ว่าน้องอาจจะกิน หญ้าหรือ อะไรสักอย่างนะครับผมหรือไปฟาด เหมือนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วไปโดนลูกตาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ฮะ ที่เดาๆดูก็น่าจะประมาณนั้นครับนี่ฮะ แต่เป็นไปแล้วก็ต้องรักษาให้น้อง ให้ดีที่สุดนะครับผมนี่ครับ แต่ตอนนี้คุณหมอบอกว่าแนวโน้ม อาการ ของน้องเปาเปาดีขึ้นครับนี่ฮะ แต่สุขภาพนี่ 100% เลยครับผมดูแล้วนี่ครับ อ้วนตุ้ยนุ้ยเลยครับ นี่ครับอ้วนตุ้ยนุ้ยเลย น้องเปาเปาอ้วนตุ้ยนุ้ยเลย ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยว จะมา แจ้งอาการอัปเดตอาการของน้องเปาเปาใหม่ครับนี่ครับ ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับผมนี่ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาอัปเดตอาการของน้องเปาเปาให้ทาง FC ได้ทราบใหม่ครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดไม่ทันก็ เข้าไปดู YouTube ย้อนหลังได้ครับนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา ไลฟ์สดแจ้งข่าวใหม่ครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงขอบคุณที่สอบถาม กันเข้ามาครับนี่ครับ ผมเองในนาม ผู้ดูแลแล้วก็ ตัวแทนของน้องเปาเปานะครับกราบขอบคุณ ทุกท่านด้วยนะครับนี่ฮะ ที่คอยเป็นห่วงแล้วก็ เขามาเยี่ยมน้องเปาเปาแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไลฟ์สดหน้าครับนี่ฮะ ผมเองไม่ได้ ทำคลิปนานก็พูดตะกุตะกะเหมือนกันครับนี่ครับต้องขอโทษด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผมนี่ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ครับ แต่แนวโน้มอาการของน้องเปาเปาดีขึ้นครับผมนี่ฮะย้ำครับจะได้ให้ทาง FC ได้สบายใจนะครับนี่ฮะ
ตาไม่บวมน้ำตาไม่ไหลแล้ว
นี่ครับ คุณหมอแจ้งว่าอาการดีขึ้นครับนี่ฮะ เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับสำหรับ เย็นนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ครับผมนี่ฮะ โชคดีมีตังค์ใช้ครับผมสุขภาพแข็งแรงครับนี่ฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ